Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
MotoGP สนามนี้ต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันสถานการณ์มันพลิกผันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ เหตุการณ์ของฮอร์เก้มาติน นะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ของ MotoGP กัน ไปสรุปผลแข่งคะแนนสะสม แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและนี่คือชัยชนะครั้งที่ สอง ของมาร์ค มาร์เกซ ไปครับ ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้นะครับ วันอาทิตย์ ที่ ซานมาริโนนะครับ กับการแข่งขัน ซึ่งอยู่ในประเทศอิตาลีนะครับ แต่ว่าใช้ชื่อว่าซานมาริโนกลางปีที่มิซาโนเวอร์สกิตมาโกซิโมเชลลี่นะครับ คือก่อนแข่งมันก็ส่งสัญญาณแปลกๆมาแล้วเรื่องสภาพอากาศ นะครับ ก็มีฝนแบบบางๆตกลงมา ซึ่งก็สร้างความกังวลให้กับ บรรดาทีมอยู่พอสมควรนะครับ คือเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูการแข่งขันมาตลอดนะครับ มันจะมีเรื่องราวของการเตรียมรถแข่งสำรองไว้อยู่แล้ว เพื่อที่จะ ให้นักแข่งเข้ามาเปลี่ยน หากว่ามีเหตุการณ์ที่เป็นฝนตกนะครับ เขาก็จะประกาศกด flag to flag flag to flag ก็คือการอนุญาตให้เข้ามาเปลี่ยนรถแข่งอีกคันหนึ่ง เนี่ยครับ นี่เป็นตัวรายละเอียดสนามนะครับ เรื่องของการเบรก มีจุดเบรกหนักๆอยู่ สี่ จุดนะครับ ก็คือโค้งหนึ่ง โค้งแปด นี่หนักสุดเลยนะครับ แล้วก็โค้งเก้าและสิบ จานเบรกที่ใช้ก็เนี่ยครับ เป็น Extreme Cooling ก็ยังไม่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดก็จะเป็นเบรกขนาด สามร้อยห้าสิบห้า แต่นี่เป็น สามร้อยสี่สิบ เป็น High Mass กับ Extreme Cooling นะครับ แล้วแต่จะแล้วแต่ทีมที่เลือกใช้ นี่ครับ เปโก้บัญญาก็ออกมา ผายมือ รับละอองฝนดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นฝนก็หยุดครับคุณผู้ชม เป็น partly cloudy หรือว่าเมฆมาก ตัวเลือกยางครับ soft medium hard หน้า แล้วก็ soft medium หลังเป็น asymmetric นี่คือยางฝนนะครับ grid start มาดูหน่อย แถวหน้าเป็นอิตาเลียนหมดเลยครับฟรานเชสโกบัญญายาเจ้าของ pole ครับโมเรลลี่ grid ที่สอง grid ที่สามเป็นมาโกเบเซคี แถวที่สองมีมาตินนะครับเปโดคอสตาแล้วก็ตัวของแบรดวินเดอร์ เปกโก้เลือกในแถวหน้าเห็นไหมครับ เลือกใช้ยางหน้า soft หมดเลย แล้วก็มีอคอสตาใช้ soft เหมือนกัน ในขณะที่ตรงนี้ครับอเล็กมาเกสบาสเตเนนี่แล้วก็มาร์คมาเกสก็เป็น medium soft เหมือนกัน ก็ด้วยอุณหภูมิของที่โน่นในวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ track ที่ค่อนข้างเย็น นักแข่งก็เลยเลือกใช้ soft กันค่อนข้างเยอะ มี medium ด้วยนะครับกวาตาโรใน grid ที่ สิบ สิบเอ็ด เป็นเบียเลสนะครับ สิบสอง เป็นแจ็คมิลเลอร์ สิบสามอเลชเอสปาโรครับ grid ที่ สิบสี่ไฟโบดิจิอันนันโตนิโอนะครับ สิบห้า ก็เป็นโปเอสปาคาโร สิบหกโยฮันซาโก้ครับ grid ที่ สิบเจ็ด เป็นออกุสโตเฟรนเดส สิบแปด มิเกลโอลิราครับ ข้างหลังมันจะรวนๆหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมหายไป สอง ชื่อ นี่ครับ ทีมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลือกยางอะไรพวกนี้นะครับ คือจริงๆ ยางที่นักแข่งขี่ใช้ขี่เข้าไปครับ จะไม่ใช่ยางสำหรับการแข่งขันจริงๆนะครับ ก็จะมีการมาเปลี่ยนแปลง เนี่ยเป็นทีมของพรามักนะครับ ตัวเลือกยาง ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันอยู่พอสมควรในช่วงเริ่มต้น race นะครับ มาโกเบเซคีครับ ปีที่แล้วขึ้นโพเดียมที่นี่ จบอันดับสองนี่เป็นเปโกเมดายาครับ เดอะด็อกเตอร์วาเลนติโนรอสซี่ ลูกพี่ครับ มาให้กำลังใจ ก่อนที่จะลงสู่สนาม อากาศแห้งนะครับ ก่อนที่จะแข่ง ช่วง warm up track ก็ยังแห้งอยู่ พอเริ่มต้นการแข่งขันครับคุณผู้ชม ออกตัวมาเปกโก้ทำได้ดีครับ แก้ตัวจากการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ได้ในรอบ sprint ครับ มาตินอันดับสอง มาตินก็ยังถือว่าเป็นนักแข่งที่ออกตัวได้ดีจริงๆ เฮ้ครับ ช่วงแรกของการแข่งขันมีการไล่บี้กันหนักมาก มาร์คมาเกสก็ขยับขึ้นลงนะครับ อยู่แถวอันดับที่ เก้า หรืออันดับที่ เจ็ด เพราะว่ามีการต่อสู้กันค่อนข้างหนัก โดยเฉพาะกลุ่มตรงนี้ครับ มีมาโกเบเซคีด้วย แล้วก็อเล็กมาเกสตามมาอีกคนหนึ่งครับ สนามนี้เกรซินี่ใช้รถแข่งแบบลาย white classic นะครับ เป็นเรโทรเพื่อที่จะ tribute นะครับให้กับเจ้าของทีมผู้ล่วงลับก็คือฟาอุสโตเกซินีจังหวะนี้พลาดไปหน่อยนึงครับ แบนเข้ามาแล้วต้องยก แล้วก็สกิดกัน นี่เป็นจังหวะสกิดกันครับของแฟรงกี้มอร์เดลี่กับเปโดรคอสตา เปโดรคอสตาจะแซงครับ แต่ว่าแฟรงกี้ปิดประตูก็เลยมีชิ้นส่วนหลุดออกมา แล้วก็อีกทีหนึ่งของมาตินกับเปโก้ครับ ช่วงแรกเกมบี้กันสนุกมากเปโก้บันยาเร็วจริงๆครับแต่ด้วยสภาพร่างกายด้วยครับเปโก้บันยายังมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่อยู่ก็เลยทำให้เขาเองต้องพยายามฝืนขี่แล้วก็ประคับประคอง race ไป พลาดล้มไปคนแรกก็คือเปโดคอสตาครับ บุกหนักครับเปโด เขาก็คาดหวังแล้วครับว่าจะขึ้นโพเดียมไม่ได้เพราะว่าสนามแห่งนี้ด้วยสไตล์การเบรกหนักๆเปโดชอบอยู่แล้ว ล้มไปก่อน น่าเสียดายครับเปโดคอสตา หลังจากนั้นครับ เข้าสู่ช่วงรอบที่หกต่อเจ็ดครับมันเริ่มมีฝนคุณผู้ชม คนที่ล้มไปก่อนก็คือคนนี้แหละครับ ก็คือตัวของแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ ขี่อยู่ในอันดับสามมีลุ้นโพเดียมนะครับแฟรงกี้สนามนี้ถือว่าทำได้ดีมาก หลังจากนั้นเนี่ยอันดับหนึ่ง สองนั้นฉีกห่างออกมาเลยนะครับก็คือ เปกโก้บัญญาย่ารวมไปถึงฮอเก้มาตินจี้ติดกันเลย ทีมงานทุกทีมเตรียมยางนะครับอุ่นยางรอครับเพราะว่า พอมันเริ่มมีสัญญาณฝนนะครับนักแข่งก็ต้องเตรียมตัวนะครับว่าจะเข้ามาทำ pit stop ไหมเพื่อที่จะเปลี่ยนรถแข่ง แล้วสุดท้ายครับเป็นฮอเก้มาตินในรอบที่เจ็ดนี่แหละครับ คนเดียวเลยที่ตัดสินใจเข้าไปใน pit แล้วจุดนี้แหละครับที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฮอเก้มาตินครับ หลังจากนั้นมาร์คมาเกสมาจากไหนครับคุณผู้ชม วิ่งอยู่ประมาณอันดับที่ห้าครับก่อนหน้านี้ ค่อยๆไล่แซงกวดขึ้นมาในช่วงสองรอบครับ ตั้งแต่รอบที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยครับเขาใช้เวลา สองสาม รอบแซงขึ้นมาเป็นผู้นำในขณะที่ฝนก็ปล่อยลงมานะครับ สุดท้ายแล้วฝนหยุดครับคุณผู้ชม มาร์คขึ้นมานำเหนือเปโก้บันดาย่าแล้วก็แจ็คมิลเลอร์รวมถึงแบรดบินเดอร์ครับ ในขณะที่คู่นี้ก็สู้กันสนุกนะครับชิงอันดับแปดกันอยู่ก็คือตัวของเล็กมาเกสรวมไปถึง มาโกเบเซคีที่ตรงนี้ก็ไล่บี้กันนะครับแล้วก็มีทางด้านของฟาบิโอกาตานาโร่ด้วย มาร์คมาเกสตัดสินใจเปลี่ยนตัวเลือกยางที่หน้าเส้นนะครับ เดิมทีใส่ medium soft มานะครับแล้วก็เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้ยาง medium medium มาตินไม่ไหวครับคุณผู้ชม พอออกไปปุ๊บกับยางที่เป็นยางฝนครับ แล้วฝนมันหยุดอ่ะมันไม่ได้ตกต่อเนื่องนะครับ สุดท้ายเวลาต่อรอบเนี่ยช้ากว่าผู้นำรอบละ สองถึงสาม วิครับมาตินบอกว่าทางที่ดีที่สุดก็คือเข้ามาเปลี่ยนยาง ใส่รถแข่งคันเดิมออกไปดีกว่า นี่ครับช่วงที่เหลือสิบห้ารอบ pit board ของมาร์คมาเกสครับ ชูให้เห็นว่าเปโก้ตามอยู่ ศูนย์จุดสาม ขณะที่บาสเตียนินี่เองก็ค่อยๆบีบระยะเข้ามานะครับ แต่ไล่ไม่ทัน จีจี้ดาลินยาครับ ก็ลุ้นอยู่สถานการณ์ของเปโก้บานาย่ากับ ตัวของมาร์คมาเกส นี่ครับเปโก้ก็เปลี่ยนตัวเลือกยางเหมือนกัน มีแค่เพียง ตัวของเอเนียบาสเตียนินี่แหละครับ ที่ยังคงเลือกที่จะใช้ medium soft ในการแข่งขัน รายงานตอนแรกเนี่ยทั้งเปโก้ทั้งมาร์คใส่ medium soft นะครับ คือ ช่วงที่มาร์คมาเกสนำอยู่ก็ทิ้งระยะห่างไม่เยอะนะครับ ห่างอยู่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า แล้วตัวเขาเองบริหาร race ดีมาก ระยะห่างกับเปโก้บานาย่าก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพอผ่านครึ่งการแข่งขันไปมาร์คมาเกสเร็วสุดๆ ขณะที่ฮอเก้มาตินครับคุณผู้ชม ตกไปอยู่นู่นเลยอันดับที่ สิบห้า ครับ ต้องเข้าไปเปลี่ยนรถสองครั้งก็ลำบากหน่อยครับมาติน กลุ่มที่มีการเข้าไป swap รถนะครับ ก็มีทั้งมาริกบีอาเลสครับ เปโดคอสตาที่ล้มไปในช่วงแรกนะครับ เอารถขึ้นมาแล้วก็ไปเปลี่ยนได้ เช่นเดียวกับลาอูเฟรเนสกับอเล็กซ์ริน เป็นกลุ่มที่ตัดสินใจพลาดครับ จีโน่บอซอยหน้าเซ็งเลยครับ คือมันเป็นโอกาสดีที่ทำให้ออเก้มาตินนั้นรักษาระยะห่างกับการลุ้นแชมป์โลกนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจตรงนี้เนี่ย ก็ต้อง ยอมรับครับ กับราคาที่ต้องจ่ายขณะที่มาร์คมาร์เกซก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ สร้างสถิติ New Best Race Lap ตัวใหม่เลยนะครับ ในที สามสิบเอ็ดจุดห้าหกสี่ ขี่ได้ดีมาก และดูแฟรงกี้คาเชดี้ครับ <laughs> ลุ้นอีกแล้ว เออ ลุ้นพอๆกับสนามที่แล้วครับ แฟรงกี้คาเชดี้ และนี่คือการไล่บี้กันของอเล็กมาเกส กับตัวของมาโกเบเซคีครับ ก่อนแข่งก็มีดราม่ากันหน่อยนึงในเรื่องของเอ่อ การให้สัมภาษณ์หลังจากจบสนามที่แล้วที่มอเตอร์แลนด์อารากอนนะครับ นี่ครับ มาร์คมาเกสเข้าสู่รอบสุดท้าย กำลังจะชนะการแข่งขันเป็น สนามที่สองติดต่อกันครับ และเขาก็ทำสำเร็จนะครับ แล้วก็ได้ ชัยชนะมอบให้กับ ครอบครัวเกรซินี่ได้สำเร็จ นี่ครับ แฟรงกี้คาเชดี้ โอ้โห ได้ปลดปล่อย ขณะที่ตรงนี้ครับ การไล่ชิงเอาอันดับ หก และ เจ็ด นะครับ ของอเล็กมาเกสกับ ฟาบิโอ กวาตาราโร จบการแข่งขันด้วยชัยชนะของมาร์คมาเกส เปโก้บานาย่าอันดับสองนะครับ อันดับที่สามก็เป็นตัวของเอเนียบาสเตียนินี ดูคาติ lockout podium อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ คะแนนสะสมครับ มาตินยังนำอยู่ก็จริงครับ แต่สนามนี้ครับในรอบเมนกลางปีเก็บไปได้แค่แต้มเดียว ทำให้เปโก้บันดาย่านั้นบวกเข้ามาครับ จี้มาเหลือ เจ็ด คะแนน ผัดกันพลาดครับ สองคนนี้ มาร์ค มาเกส อยู่ในอันดับ สาม ครับ ได้บวกมา ยี่สิบห้า คะแนนไล่ตามฮอเก้มาตินอยู่ ห้าสิบสาม แต้ม อันดับที่ สี่ ก็คือเอเนียบาสตินินี่นะครับ ตามหลังอยู่ หกสิบสอง แต้ม ยังไม่สามารถตัดชื่อใครออกจากการลุ้นแชมป์โลกได้เลย มาร์ค มาเกสก็บอกแล้วครับว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าจะมองถึงการลุ้นแชมป์โลกก่อนหน้านี้นะครับ ช่วง สิบเอ็ด สนามแรกเนี่ยเขาพลาดล้มแล้วก็ไม่มีแต้มบ่อย ก็เลยทำให้คะแนนนั้นถูกทิ้งห่างไปค่อนข้างเยอะ มาตินกลับมาที่ pit ก็รับสภาพแล้วครับ เนโกบัญญาย่าก็มาขอบคุณแฟนๆครับ นี่ครับ หกสาม เออ มาร์ค มาเกสจะเข้าไปขอบคุณผิดไหมครับ สีธงเหมือนกันเลย ไอ้นี่ก็กลับมาที่ pit ครับ นักแข่งจาก วี อาร์ สี่สิบหก เกซินี่ได้เฮสองสนามติดต่อกันครับ นับหนึ่งครั้งแรกต้องรอถึง หนึ่งพันสี่สิบสาม วันนะครับ นับสองชัยชนะต่อมาครับ ถัดมาแค่เพียงอีก เจ็ด วันเท่านั้นเองสำหรับมาร์ค มาเกส เปโก้ปัญญาก็มาแสดงความยินดีครับ สีหน้าไม่ค่อยดีครับเปโก้คือเขาเหนื่อยครับ แล้วก็อาการบาดเจ็บมันมันยังมีรบกวนอยู่นะครับ ยิ่งเวลาขี่ไปนานๆน่ะยิ่งชัดเจนมาก นี่เป็นจังหวะที่มาร์ค มาเกสไล่แซงเปโก้ปัญญาในช่วงที่ฝนตก ขึ้นมาเป็นผู้นำ เก็บมารวดเดียวนะครับในช่วงนั้นประมาณ สี่ห้า คันครับ ไล่แซงโหดมาก แล้วก็ได้ฉลองบนโพเดียม มาร์ค มาเกสชนะครับ อันดับที่สอง สาม เป็นนักแข่งจากทีมโรงงานดูคาติครับ เปโก้มานาย่า แล้วก็เอเนบัสซินินี ตอนที่ฉลองบนโพเดียมก็ไม่ค่อยกล้าเต้นเยอะครับ มาร์ค มาเกส มีเสียงโห่จากแฟนๆชาวอิตาเลียนด้วยนะครับ ก็เปโก้มานาย่าก็มีการแบบว่าชูมือว่าเฮ้ยพอแล้วนะ อย่าเลย นี่ครับ สนามนี้ที่มิซาโน่ครับ สนามต่อไปก็จะแข่งที่มิซาโน่เหมือนกันครับ เปลี่ยนจากซานมาริโนกลางปี มาใช้ชื่อการแข่งขันว่า เอมิเลียโรมันยากลางปีนะครับ นี่ครับ มาร์คแดนไปหน่อย สัก สามสี่ จังหวะนะครับ <laughs> น่าจะเกรงใจแฟนๆแล้วครับ นี่คือผลการแข่งขันครับมาไล่ดูใหม่ มาร์ค มาเกสชนะไป ภายใต้ race ที่ต้องบอกว่าพลิกผันสุดๆนะครับ อันดับที่สองเปโก้ปัญญาย่าครับ อันดับที่สามเป็นเอเนียวัสซินี ช่วงท้ายเปโก้เนี่ยก็ ไม่ไล่แล้วครับ ขี่ตาม race pace เพื่อประคับประคองให้จบอันดับสอง เพราะว่าเขาบาดเจ็บอยู่ พอจบ race เปโก้เองก็ให้เหตุผลนะครับ ก็เขาก็บอกว่าในการแข่งขันเนี่ย ด้วยการบาดเจ็บมันไม่สามารถที่จะ push อย่างเต็มที่นะครับ ก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถ้าจะสู้กับมาร์คมาเกสเนี่ยคุณจะต้องสภาพร่างกายแบบเต็มร้อยสุดๆ อันดับสามก็คือบาสตินินี่ครับ อันดับสี่แบรดบินเดอร์ ห้าเป็นมาโกเบเซคีครับ อันดับที่หกอเล็กมาเกส อันดับที่เจ็ดเป็นฟาบิโอ ควาตาราโร แปดแจ็คมิลเลอร์ครับ อันดับที่เก้าฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอ แล้วก็อันดับสิบเป็นของโปเอสปาการโร พรามักสองคันไม่ติดอยู่ใน top สิบนะครับ ล้มไปหนึ่งคนก็คือฟรังโกบอมเดลลี่นะครับ ขณะที่ฮอเก้มาติน การเข้า pit แบบตัดสินใจผิดพลาดของเขาทำให้หล่นไปจบการแข่งขันในอันดับที่ที่สิบห้า บวกมาได้แค่แต้มเดียวครับ race นี้มิเกลโอลิเวร่าจบอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ รถแข่ง Honda เก็บแต้มได้สามคัน โยฮันซาโก ทากะ นาคากามิ แล้วก็เซฟรานแรโด ในขณะที่ทีมโรงงาน Honda ครับ ทั้งโจอันเมียแล้วก็ตัวของลูก้ามารินีนั้นไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับ ก็มาจากอาการเจ็บป่วยในช่องท้องครับ ลำไส้กับกระเพาะอักเสบ ไม่รู้ว่าโภชนาการของทีมหรือยังไงนะครับ เบียเลส อันดับสิบหก สิบเจ็ด อาคอสตา สิบแปด ราอู นะครับ แล้วก็ สิบเก้า เป็นอเล็กซ์วิน ก็ไม่จบแข่งขันไปก็มีอเลส เอสปาการโรนะครับฟรานโก มอมเนลลี่ ออกุสโต เฟรนเดส นะครับ แล้วก็ตัวของลูก้า มารินี นี่เป็นคะแนนสะสมล่าสุดครับ ฮอเก้ มาติน นำอยู่ครับ มี สามร้อยสิบสอง คะแนน ขณะที่เปกโกมัญญาย่าครับ อยู่อันดับสองครับ จี้เข้ามาแล้ว เหลือเจ็ดแต้มครับ คู่นี้ลุ้นกันยาวๆครับ แล้วก็มีม้ามืด อย่างมาร์ค มาเกส เป็นภัยเงียบของเปกโก้ แล้วก็ฮอเก้มาตินครับ บีบระยะเข้ามาเหลือ ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่สี่ก็คือเอเนบาซินินี่ครับ ตาม หกสิบสอง คะแนน และห่างออกไปก็คือ แบดบินเดอร์ในอันดับห้านะครับ อันดับหกเป็นเปโดคอสตา บินเดอร์ทำคะแนนแซงตัวของเปโดคอสตาขึ้นมาแล้วนะครับ อันดับที่เจ็ดก็คือเบียเลส แปด ฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอนะครับ อันดับเก้า อเลช เอสปาการโรนะครับ อันดับที่สิบก็คืออเล็กมาเกส อันดับสิบเอ็ดแล้วครับ เป็นของมาโกเบเซคี สิบสอง เป็นฟรังโกมอมเดลลี่นะครับ สิบสาม มิเกลล่า สิบสี่ ฟาบิโอ ควาตาราโร แล้วก็สิบห้า เป็นแจ็คมิลเลอร์นะครับ สิบหก เป็นราอูเฟรนเดส สิบเจ็ด ทากานาคามินะครับ สิบแปด ก็เป็นตัวของโยฮันซาโก กลุ่มหลังนะครับ มีออกุสโตเฟรนเดส อเล็กซ์วิน โจอันเมีย โปเอสปาการโร แดนนี่เปโดซ่านะครับ เซฟรานแบเรล แล้วก็ลูก้ามารินี มารินียังเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับ ในฤดูกาลนี้ ดูคาตินำอยู่ในฐานะของจ่าฝูงของ Constructor Championship หรือว่ารถแข่งนะครับห่างจาก เค ที เอ็ม อยู่ สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน Aprilia ช่วงที่ฟอร์มดิ่งสุดๆในตอนนี้นะครับโดน เค ที เอ็ม แซงแล้วครับคุณผู้ชม อันดับที่สี่ Yamaha ครับอันดับที่ห้าก็คือ Honda คะแนนสะสมประเภททีมครับคุณผู้ชมดูคาติทีมครับนำอยู่มีห้าร้อยห้าสิบห้าคะแนนโอ้เลขสวย ช่วยกันเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องแล้วครับ แล้ว ซี จี ขึ้นมาไม่ครบนะครับก็ไล่เรียงกันลงไป มาตินนำอยู่ในคะแนนสะสมประเภทนักบิดจากทีมอิสระนะครับตามด้วยมาร์คมาเกสเปโดคอสตา ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอนะครับอเล็กมาเกสเบสเซคีแล้วก็ตัวของแฟรงกี้มอร์เนลลี่ครับ ในขณะที่คะแนนสะสมประเภททีมอิสระนะครับเกซินี่ครับคุณผู้ชมจากการที่ เก็บชัยชนะของมาร์คมาเกสสองสนามติดนะครับแล้วก็ ของมาร์คมาเกสสองสนามติดนะครับอเล็กมาเกสสนามนี้มีคะแนนค่อนข้างดีแล้วตัวของ พรามัก มีแต้มน้อยมากในสนามนี้ก็เลยทำให้เกซินี่ไล่จี้เข้ามาเลยยี่สิบเก้าคะแนน วี อาร์ สี่สิบหก อันดับสามอันดับที่สี่ก็คือ Gas Gas Tech ทรี นะครับอันดับห้า Track House อันดับหกเป็น แอล ซี อาร์ Honda นั่นก็คือสถานการณ์ทั้งหมดของ MotoGP ที่ได้เอามาฝากกันนะครับก็ถือว่าเอาจริงแล้ว ถ้าไม่มีฝน ผมว่าเหตุการณ์ต่างๆก็ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรพลิกไปขนาดนั้นนะครับ พอมีฝนมาปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย จบเลย